Goldman Sachs ถึงขั้นยกเป้าราคาทองคำนะคะ จากประมาณ 2,900 ขึ้นไป 3,100 แล้วนะคะ เขาบอกว่ามีประเด็นเรื่องของแรงซื้อจากบรรดาธนาคารกลางที่เข้ามาเป็นตัวหนุน มุมมองของคุณหมอนะคะ มองยังไงบ้างกับประมาณการของ Goldman Sachs 3,100 ในปีนี้นะคะ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ทองที่ขึ้นมาจากกลุ่มกองทุน ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะออกมาชัดนะครับว่ามาจากจีน วันศุกร์ที่ 14 คือวันวาเลนไทน์เนี่ยปรากฏว่ามันมีแรงเทขายออกมาเยอะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมาประมาณ 48 เหรียญต่อทรอยออนซ์ หรือลงมาประมาณ 1.4% โดยประมาณ